พ่อแม่พี่น้องปองปอโอน ปุ๊บปุ๊บกันเนี่ยเหมือนเดิม วันนี้นะครับผมอยู่ที่
จำปาดง
ป่าดงนะครับแหมพร้อมจะเขาเรียกว่าพร้อมจะ เจ้าปู่
เป็นห่วงเจ้าปู่ ปู่ปาริจิต
ไม่ต้องคัดไม่ต้องคัด
เออ เอา เจ้าจะมาบวงสรวงเจ้าปู่ใช่ไหม เออจะมาบวงสรวงเจ้าปู่ใช่ไหมเราจะมา
บอก เขาเรียกว่าคู่ใจรายการที่ผมรู้ใจเวลาเราพูดผิดคุณต้องแก้ใช่ไหม
ครับผม ใช่ ต้องแก้ข่าวให้
นะครับ หลายคนนะครับ อยากให้เชฟยันนะครับ ออกจอพร้อมกับเสี่ยบอย
ครับผม
ครับผมเพราะว่าเสี่ยบอยเนี่ยช่วงนี้นะครับ
ครับ
ได้ยินว่าแสงคุณเนี่ยกลางคืนไม่ต้องเปิดไฟอ่ะ
โอ้โห เยอะเลยใช่ไหมครับโอ้
ครับผม เดี๋ยวก็ถามเบิ้ง
ฮะ
ผมเข้ารายการอยู่ อันดับแรกเนาะ
ครับผม
ก็อย่าเพิ่งเข้าเรื่องนั้นก่อน
ครับผม
ผมได้ยินข่าวคุณ ช่วงนี้คุณสั่งหมูมาเตรียมไว้ขายใช่ไหม
โอ้เยอะครับเยอะช่วงนี้
เธอขายไหม
หมูยังครับ
ยังเหรอมันเป็นยังไงทำไมไม่ได้ขายอ่ะ
ขายหมูใช่ไหมครับช่วงนี้นะผมสั่งมาเยอะประมาณ100-200 โล
คุณสั่งมาทำไมเยอะแยะ
มี FC ครับ
อ๋อ
โทรมาหาผมนะ
บอกว่าไง
จะสั่งหมูวันนั้นวันนี้วันที่8ที่9แน่นอนเตรียมไว้เลย200 กิโล
จ่ายตังค์ยัง
ยัง
ไม่จ่าย FC ขึ้นนะ
จักวะ ให้ตายดิซาร่า
อ๋อ ได้ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
นี่แหละ
นี่แหละเราก็มาที่จำปาดงเนาะ
ครับผม
มาหาเสี่ยบอยเพราะว่าเรื่องราวเกิดขึ้นที่จำปาดง
ครับผม
ผมถามอีหลีเมื่อนั้นผมคุยโทรศัพท์กับเจ้า
ข้อยเห็นอยู่จะโทรมาหา
มันบอกหัก
มันบอก
อันเป็นมาจากไหนแรกอ่ะ
โอ้ยโทรมาหาผมโทรมาโทรไลน์โทรคุยกันนี่ละกับมาด้วยเรื่องเสียหายเนี่ยก่อนแต่ว่าม่วนกับหัวมวลเนาะในความคิดของผมก็คิดว่าเป็นเสียงเหมือนกับ
ครับ
เป็นผู้หญิงเนาะอายุราวๆประมาณ40-50ในความคิดของผมเพิ่นกะว่าเหมือนเป็นผู้ดีนะเสียงคำพูดคำจาพูดมีสำเนียงเนาะ
ครับ อ๋อ อ๋อมีสำเนียงภาษาอังกฤษ
โทรมาหาผม ประมาณนั้นแบบว่าง่ายๆถ้ามัน
ผู้ชายไม่ค่อยจังแรงอะไรประมาณนี้โอ้โห
แม่ครับถ้าว่าอีหลีบ้านเฮาก็คือว่าแบบผู้ดีเนาะเฮาก็หลงเสื้อไปน้ำเพิ่มนั่นล่ะ
อ๋อ อ๋อ
เฮาก็เครื่องไปน้ำเพิ่มนั่นแหละครับ
ครับผม แม่นี่ยังเหรอครับ
ไม่ยัง
เวลาการเขาขาดหมดเลยไหม
รายการเขาขาดตอนไปเลย
อ๋อ
นั่นแหละเพิ่นก็โทรมาคุยหาผมแล้วก็โทรไลน์โทรอย่างมาหาผมนี่แหละ
อ๋อ มันอยู่ใส่ล่ะ
ฮะ
เสียงผู้ใด
เสียงผู้ใดโทรศัพท์ไป
คุยโทรศัพท์อยู่
แม่น้อยก็ไปรับโทรศัพท์ผมไง
โอ้
อยู่ใส่ล่ะ
เวลาครับ
ฮัลโหล
โอ้โห
เออ
กำลังเข้าได้เข้าเข็มนะครับ
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
มาฮอดแล้ว
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
สะดุดกลางคัน
ซาร่าโทรมา
แมน
โอ้ยซาร่าไอ้ผ้ากีมเงอะ
โทรมาอีหยัง
กำลังสิคุยยอเบิ้ง
คอยเย็นอย่างเย็นผม
ว่าเสียบ่อยเนาะก็คือ ผมถามจากใจเอาเป็นภาษาไทยเดี๋ยวนึง
ครับผม อาทิตย์นึง
ให้เรียกแรกซาร่าเขามายังไง
โทรไลน์ตัว add ไลน์
เขาติดต่อไลน์
ไลน์มาหาผม
ทำไมเขารู้จักไลน์คุณน่ะ
ผมไม่รู้นะอันนี้แต่ว่าโอ้ยบ่หูจักเบอร์
อ๋อเบอร์โทร
เพราะที่ไหนผมจะมีเบอร์โทรถ้า add ไลน์เข้าไปก็คือเบอร์ ผมมันจะไม่มีอะไรก็พิมพ์เบอร์โทรไปไลน์มันจะเด้งขึ้นแล้วก็ส่งรูปกัน ผมก็ไปกดดู
อ๋อ อ๋ออันดับแรกคุณทักไปก่อน
มาเพิ่งกระทักมาหาก่อนเหรอเนาะ
เขาทักมาวางไหน
ส่งรูปหัวใจมา
แม่นบ่
แมนฉันจะสั่งหมูคุณ5 วันถ้าฉันกลับเมืองไทย
โอ้โห โอ้โห
ว่าอย่างนี้แต่โดนละ
อ๋อปัตตานีเจ้าก็ว่าอุ้ยลูกค้าสั่งหมู
ลูกค้าก็ตั้งยืน
ในฐานะที่เราเป็นพ่อค้าใช่ไหมครับ
มันมีไลน์อยู่แล้วแล้วที่เนี่ยวันดีขึ้นดีก็ส่งการ์ตูนมาหาผม
ครับ
เราเปิดอ่านบัดนี้ก็เลยคุยกันไปเลยทีนี้นะ
คุยกันไปเลยเขาโทรศัพท์ส่วนมากเขาจะคุยกับคุณนานแค่ไหน
โอ้
แต่ละครั้งอ่ะ
10 นาที20 นาทีไปแล้วเนาะ
เนอะมีเป็นชั่วโมงไหมนอนบอก
แมน ก็โทรมา
พอคุณปฏิเสธไปก่อน
เอาไม่อย่างมันเนี่ย โอ้
เซิงกันกลางรายการ
เสื้อกันมันยังเองเอาลุกขึ้นมา
ไม่ใช่ ผมไม่ได้เชิงผมจะเอาขึ้นไม่น้อยขึ้นทำไมอ่ะ
เอาขึ้นเลยแม่
ผมก็คิดว่าเซิงกัน
ไอ้เจ้าบอยจะอยู่ด่าผม โอ้ยเนาะ
เอาไม่ยังไม่หน่อยบัดนี้
ลุกขึ้นทำไมไม่น้อย
โอ้
โอ้ยเนาะ ถอดออก เขาถอดออกแล้วยังค้างนี่เด็ก
คิดว่าจะเข้าให้ท่านะ
อ๋อ รายการผมไม่เป็นรายการเลยท่านผู้ชม
ไม่เป็นรายการเราดิมันนี่นะ
ก็รู้อยู่ ก็ถอดออกไม่น้อยก็ไม่ไปเลย
โอ้ยเนาะ
รายการไม่เป็นรายการเลย
โอ้ รายการผมเสียเบิร์ดสวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านทรายทองครับสวัสดีครับผม
โอ้ ครับสวัสดีครับ
ไม่น้อยลงทางแนว
ลงไม่ได้เหรอ
จะมาเฮ็ดคอนเทนต์ข่อยเตรียม
เอาเร็วๆกันมาโอ้ขากล้องผมจะหัน
โอ้โอ้โอ้ลุกขึ้นมา
ได้เจอเสียบอย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ขากล้องผมเนี่ย
อ๋อขากล้องเฮีย เอา
ไม้เท้า